ในคราวนี้จะมาพูดถึงนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้มีข่าวกับอเล็กซานเดอร์อิซัคของนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ นอกจากมีข่าวกับอิซัคเนี่ยก็มีข่าวกับ Ekitike ด้วยนะครับเพราะว่าทางนิวคาสเซิลอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะแต่นิวคาสเซิลเหมือนเขาก็อยากที่จะ เขาก็อยากที่จะดึง Ekitike มาไงแต่พอเนี้ยลิเวอร์พูล คือมันมีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลก็เหมือนแบบโอเคถ้าไม่ปล่อยอิซัคให้กูก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูก็ไปเอา Ekitike ของแฟรงก์เฟิร์ตมาก็ได้ไอตัวที่มึงต้องการอยู่อะไรเงี้ย แต่คือผมว่าอ่ะถ้าพูดกันตรงๆอ่ะผมผมไม่ได้มอง แบบนั้นนะผมว่า ในสโมสรยุคนี้มันก็มีความเป็น professional สูง คงไม่ได้แบบไป ผมว่าลิเวอร์พูลไม่ทำอ่ะในมุมมองผมนะ ผมว่ามันเป็นการขายข่าวเต็มที่มากกว่าเพราะว่า ท่านผู้ชมนึกออกไหมคือถ้าสมมติเราไลฟ์อย่างเงี้ย ถามว่าคนดูไหมถ้าเป็นข่าวทั่วไปไม่ได้มีแบบ ใส่น้ำจิ้มไม่ได้มี ไม่ได้มีเหมือนดราม่าหน่อยนะมันก็จะรู้สึกน่าเบื่อใช่ไหมแต่ในมุมมองผมผมว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องใส่น้ำจิ้มอ่ะคือมันมา แบบ plain plain เพราะว่าเราอยากดูฟุตบอลน่ะเราต้องการความจริงที่สุดอ่ะนึกออกไหมท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมกดเก้ามาแล้วกันผมก็เลยไม่ได้มองว่าการที่ลิเวอร์พูลอ่ะอยากดึงอิซัคมาแล้วนิวคาสเซิลไม่ได้ขายก็เลยคิดว่าอย่างนั้นไอสัตว์มึงไม่ขายกูงั้นเดี๋ยวกูแม่งก็ไปเอาไอตัวที่มึงสนใจแล้วกัน ผมว่าอันนี้มันเป็น feeling เหมือนแบบ การที่เราแบบ หมั่นไส้กันเองอ่ะมันเหมือนกับเพื่อนกันทำซึ่งผมไม่ไม่คิดว่า สโมสรระดับโลก ในบอลพรีเมียร์ลีกจะมานั่งมองกันอย่างนั้นเพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้ต้องการ Ekitike จริงๆอ่ะ เขาไม่ไปนั่งซื้อหรอกนึกออกมาไม่ไม่ไม่ไปนั่งนั่งหรอกไม่ไปนั่งขู่นะหรอกโอเคมึงไม่ขายก็เรื่องของมึงไปเดี๋ยวกูไปซื้ออย่างอื่นแทนก็ได้มันมีหลายตัวที่ผมว่าเหมาะสมกับลิเวอร์พูลนะครับ อย่าลืมนะท่านผู้ชมคิดยังไงคิดเหมือนผมไหมกดตองเก้ามาแล้วกันถ้าคิดว่าน่าจะจริงว่ะพี่ที่แบบไอ้สัตว์มึงไม่ขายไซส์กูไอ้เหี้ยงั้นกูไปดึงตัวที่มึงสนใจแล้วกันอย่างนั้นมาก็กดหนึ่งมาแล้วกันนะแต่ผมส่วนตัวผมไม่เฉยนะมันอาจจะจริงก็ได้แต่ผมไม่ได้ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูล จะมานั่งเล่นกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือกูเสียเวลาทำไมกูไปนั่งดึงคนอื่นก็ได้มันไม่ได้มีกองหน้าสามคนสองคนทั่วโลกอ่ะ ใช่ปะล่ะมันมีระดับที่มันเหมาะกับลิเวอร์พูลตั้งหลายตัวนะครับอ่ะ แต่ว่าวันเนี้ย ผมจะมาพูดถึงว่า ความเหมาะสมที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับลิเวอร์พูลที่สุดแล้วกัน ผมว่า Ekitike ก็เหมาะนะ แต่ถ้าถามผมอ่ะ ผมแค่รู้สึกว่าลิเวอร์พูลปีหน้า มันจะลำบากตรงที่คู่แข่งอ่ะ มันเขาเรียกว่าถ้าผู้ชมจำปีมันมีปีอยู่ปีนึงอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะแต่ผมแค่ มันมันมีปีอยู่ปีหนึ่งที่ทีมหลาย ๆ ทีมมันเหมือนเป็นช่วงลอง ลองผิดลองถูกอยู่พร้อม ๆ กันอ่ะนึกออกป่ะมันก็จะไม่ได้ค่อยๆแข่งขันอะไรกันมากหลาย ๆ ทีมมันฟอร์มหลุดกันไปเยอะ แต่พอมาฤดูกาลต่อมา คือมันเริ่มเข้าฝักกันพอเริ่มเข้าฝักเสร็จปั๊บอ่ะมันเริ่มเล่นดีกัน มันเริ่มแบบเออโหดกันมันมันมีมีอยู่มาสองครั้งอ่ะที่ผมจำได้ถ้าผมจำจำก็ได้ไหมกดสองมาแล้วกัน ผมเปิดแชทท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเราต้องอย่าลืมนะเชลซีอ่ะอย่าไปประมาทนะเว้ยคือผมพูดจริงพอมันรีไซพอมัน restart season อ่ะพอเป็นฤดูกาลใหม่อ่ะผมว่าทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะที่จะปรับที่จะปรับปรุงได้เร็วนึกออกป่ะการเติบโตของทีมอะไรเงี้ย การเติบโตของทีมอ่ะผมว่า มันพัฒนาได้เร็วมากนะยกตัวอย่างเลย เอาแต่ละทีมแล้วกันแมนซิตี้ เรารู้กันอยู่ว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นโค้ชที่เก่งปัญหามันมีมาไม่ใช่แค่โรดี้หรอกโรดี้มันคือต้นกำเนิดมันเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันเกิดขึ้นน่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าอาร์ชดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ถูกสังหารนึกออกป่ะแต่มันเป็นตัวจุดกำเนิดถามว่าอาร์ชดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์อันนี้ไม่ประวัติศาสตร์มากแล้วกันนะอาร์ชดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ถูกถ้าผมจำไม่ผิดคือแก๊ง Black Hand มั้งไปยิงอ่ะ สังหารพอสังหารเสร็จปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นน่ะมันเป็นชนวนจุดเป็นลูกโซ่ขึ้นมาแล้วท้ายสุดเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเลย แต่ถ้าถามจริงๆอ่ะถามว่ามันเกี่ยวไหมกับการที่ อาร์ชดุกฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ถูกสังหาร มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมากขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันเป็นจุดกำเนิดจุดประกายแรกที่หลังจากนั้นมาอีเวนต์แม่งเป็น domino effect กันมาเลย เหมือนกันกับ แมนซิตี้แมนซิตี้อ่ะโรดี้มันเจ็บไปก่อนมันก็เลยต้อง ไปเน้นอย่างอื่นพยายามเล่นอีกแบบหนึ่งพอเล่นอีกแบบหนึ่งเสร็จปั๊บฟอร์มเริ่มหลุดก็เริ่มมีปัญหาอย่างอื่นยาวไปเลยจนมานั่งซื้อตัวมามุชแม่งก็ต้องปรับตัวคูซานอฟก็ต้องปรับตัวซาวินโยก็ยังไม่เต็มที่แต่ถามหน่อยว่าฤดูกาลนี้ไม่ใช่แค่โรดี้กลับมานะหลายๆอย่างที่นิวที่ ที่แมนซิตี้ทำอ่ะผมก็ว่าลุ้นแชมป์จริงจังผสมกับว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยวอลเกอร์แม่งก็ไปแบ็คแม่งก็ไม่ค่อยเสถียร เซนเตอร์แม่งเหลือแค่สองตัวโดนล่อตลอดในเกมโต้กลับใช่ไหมมันก็ ปีนี้ผมว่าแม่งกลับมาเชลซีปีที่แล้วดีบ้างไม่ดีบ้าง ถูๆได้หลายดีเป็นช่วง พอเริ่มเข้ามาลุ้นจริงจังไอสัตว์หลุดออกไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ได้แชมป์บอลสโมสรโลกอ่ะมันอาจจะมองดูไม่ได้สำคัญหรอกโหพี่แชมป์สโมสรโลกฝั่งผมได้ยินคนพูดหลายคนเลยฝั่งเชลซีแม่ง สายง่ายเฮียแม่งเข้าไปเสร็จปั๊บเล่นดีนัดเดียวอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่ จุดสำคัญหรอกจุดสำคัญมันคือ ความมั่นใจที่เชลซีจะได้มาของโค้ชของนักเตะความกระหายหลังจากที่ได้แชมป์แบบนี้มาได้คอนเฟอเรนซ์อะโอเคมันเป็นถ้วยถ้วยหนึ่งที่เชลซีมันเสือกได้มาแล้วมันลงล็อกของทุกอย่างที่เชลซีได้ถูกปะล่ะเชลซีได้บอลทุกถ้วยไง ได้คอนเฟอเรนซ์ลีกมันไม่ได้เป็นถ้วยใหญ่ของยุโรปเป็นถ้วยอันดับสามของยุโรปอะแต่คือมันก็คือได้แชมป์ติดมือผสมกับว่าได้บอลสโมสรโลกด้วยสี่ปีมีครั้งถือว่าทำได้ดีมากกำลังใจมันมาอยู่แล้ว แล้วก็การดึงตัวมาอย่างที่ผมบอกจาเปโดคือดีมากณตอนนี้นะเลียมดีแลบก็ดีคือมันเสริมดีแมนยูอย่าไปประมาทตอนนี้มันเพิ่งหมดบอลสโมสรโลกการซื้อขายนักเตะจริงๆมันช่วงนี้แหละ ถ้าสมมติแมนยูเนี่ยปิดดีลได้อีกประมาณสักสามดีลนะ เอ็มบูเอโมกันแล้วอีกสองดีลนะผมว่าแมนยูก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันอาร์เซนอลนะครับเนี่ยเกียวเคเลส พวกนี้ที่ดึงมาผมว่าโดยรวมแล้วอ่ะ มันอันตรายกันกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าการที่ ลิเวอร์พูลอ่ะจะไปเสี่ยงกับการเอา Ekitike มาถามว่าเก่งไหมผมว่าเก่งในราคามัน เจ็ดสิบแปดสิบ ล้าน แพงไหม แพงพรีเมียร์ลีกมันแพงอ่ะหมายถึงว่าพรีเมียร์ลีกมันซื้ออ่ะเขาโกงค่าตัวกันหมดอ่ะ แต่ถามว่าถ้าเป็นผมอ่ะผมจะเลือก Ekitike ไหมผมบอกได้เลยนะผมไม่รู้หรอก Ekitike มาลิเวอร์พูลจะเล่นดีเล่นเทพไหม มันมีกองหน้าหลายคนเว้ยที่แม่งฟอร์มเทพอ่ะ ลูก้าโยวิชอย่างเงี้ยฟอร์มโคตรเทพเลยนะเว้ย ย้ายไปแม่งแป๊กเลย เอ่อ อันเต้เรบิช ดีปะย้ายมาไม่ค่อยดีแล้วก็กลับมาดีแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาดีแล้วก็หายไปนึกออกปะมันมีหลายคนที่เป็นแบบนี้คริสตอฟพิออนเทคอย่างเงี้ยอย่างเทพเลยแม่ง แป๊กไปก็ได้ฮอยลุนมันมีหลายคนมากท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นการย้ายลีกอะถ้ามันถูกแม่งถูกเลยถ้ามันผิดเข้ามามันมีโอกาสที่จะปรับตัวยากถ้าไม่แข็งพอ ผมก็เลยรู้สึกว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปอ่ะปีเนี้ย เซสโก้เป็นกองหน้าที่ผมชอบมากเพราะว่าเขาทำหน้าที่ได้หลายอย่างบอลสไตล์เขาอ่ะเป็นบอลสไตล์ที่ผมว่าเหมาะกับพรีเมียร์ลีกเป็นกองหน้าเป้าที่สรีระร่างกายแข็งแรงเล่นลูกโหม่งได้ดีแถมวิ่งไปเก็บบอลจับบอลฟิลบอลนิตลอยได้ดีมากจับแล้วยิงเพื่อนเปิดมาเสร็จปั๊บใช้ขายาวดูดบอลมายิงได้เลยล็อกได้มีความเร็วความแข็งแกร่งผมว่าเหมาะกับพรีเมียร์ลีกดีใครเล่นลูก set piece ผมถึงบอกไงว่าเหมาะกับอาร์เซนอลมากลิเวอร์พูลถามว่าเหมาะไหมก็เหมาะท่านผู้ชมชอบไหมล่ะเซสโก้อะ กดเก้ามาให้เซสโก้หน่อยผมผมก็ชอบแต่ในราคาเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่ได้สนใจเต็มที่ขนาดนั้น กลับมาพูดถึงผมว่า Ekitike มาอาจจะดีมากก็ได้ แต่ผมเป็นผมนะฤดูกาลหน้าเป็นฤดูกาลที่แข่งขันกันมาก ลิเวอร์พูลฤดูกาลที่แล้วได้แชมป์อ่ะแต่ถามว่าฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยมันเหนือชั้นกว่าคู่แข่งเยอะไหมผมว่าเป็นช่วงเหมือนกันบางช่วงอาจจะไม่ได้เหนือชั้นกว่าชาวทีมอื่นเยอะ แต่ท้ายสุดแชมป์แต่ถามว่าฟอร์มแชมป์ของลิเวอร์พูลตอนนั้นน่ะมันดูโหดร้ายอันตราย ครบไหมผมว่ายังไม่ขนาดนั้น แต่ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ยากขึ้นแถมลิเวอร์พูลก็คงไม่ได้พอใจแค่พรีเมียร์ลีกหรอกก็ต้องอยากได้แชมเปี้ยนส์ลีกถูกไหมครับท่านผู้ชมอยากได้แชมเปี้ยนส์ลีกกันไหมกดเจ็ดมาแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันต้องเสริมกองหน้าที่ ไม่ต้องเสี่ยงเหมือนนุนเยสอะนุนเยสเป็นกองหน้าที่เก่งหรือไม่ผมไม่ไม่ได้คิดว่านุนเยสไม่เก่งเลยแต่ผมแค่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า มันไม่ใช่ว่าคนนี้เก่งหรือไม่เก่ง มันเก่งกันเกือบหมดแหละมันอาจจะมีเก่งมาก เก่งเทพเก่งปานกลางแต่มันเก่งหมดแหละ ไม่อย่างนั้นมันไม่ได้มีขายน้อยครั้งที่จะซื้อคนแบบไม่เก่งอ่ะของปลอมมาจริงๆอ่ะนึกออกป่ะ แต่ส่วนมากมันขึ้นอยู่กับฟอร์มกับจังหวะ นุนเยสมาผมเคยพูดกับท่านผู้ชมไปแล้วเดี๋ยวผมย้ำแค่นิดเดียวให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันนุนเยสจริงๆเริ่มต้นเร็วมาก คือผมว่าเริ่มทำประตูได้เริ่มปรับตัวเข้ากับลิเวอร์พูลได้เร็วมากผมว่าเร็วกว่าฮาแลนด์ตอนแรกแต่แค่มันไปเสือกเปรี้ยวโดนใบแดงจังหวะนั้นโดนแบนไปสามแมตช์หลังจากนั้นกลับมาลิเวอร์พูลเปลี่ยนสไตล์ไปนิดนึงแล้วแล้วก็กดดันตัวเองไปจนแบบพอกดดันตัวเองแล้วมันเป็นเหมือนแบบ มันไม่ใช่อยู่ดีมัน drop ลงมาเลยนะมันเป็นเหมือนทีละ step อะที่เดินผิดอะนึกออกป่ะแล้วมันก็ทำให้เป็นลูกโซ่ต่อมาที่ที่มันมันเกิดที่จะ ที่ที่จะเขาเรียกอะไรนะ ออกนอกลู่นอกทางได้นะครับมันไม่ได้เป็นแบบก้าวใหญ่ก้าวเดียวที่มึงตกลงมานะแต่มันเป็นแบบทีละนิดไอ้อันนี้ไอ้ไม่ยังไม่เป็นไรหรอกทีละนิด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 จนแบบหันมาอีกทีนึงไอ้เหี้ยกูแม่งไม่มีความมั่นใจแล้วกูเล่นไม่ค่อยออกแล้วกดดันแล้วมันเป็น feel นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเอกิติเก้เก่ง แต่ถ้าผมเป็นลิเวอร์พูลผมจะยังไม่มองเอกิติเก้กลับมาพูดถึงอิซัคดีกว่าอิซัคอ่ะผมว่าเป็นกองหน้าที่ดี ทักษะดีมากแต่ก่อนเขาเรียก New Ibra หรือว่า The Black Ibra ซึ่งหลังจากนั้นมาเพราะยุคนี้มันยุค woke ใช่ไหมมันก็ไม่กล้าเรียกกัน The Black Ibra เพราะไอสัตว์เดี๋ยวไปเหยียดเขาอีกมันก็เลยเรียกตอนนั้นเป็น New Ibra อะไรเงี้ย ถามว่าเหมือนไหมผมว่าไม่เหมือนแต่ผมว่าอิซัคเป็นกองหน้าที่ มี skill ที่สูงมีทักษะการเล่น สมองในการ เข้าทำในการเลี้ยงในการสร้างจังหวะยิงดีมากแล้วก็มีความคมที่ใช้ได้เลยดีเลยอะ แต่ อย่างที่ผมบอกผมว่าอิซัคบางเกมอะ เขาหายออกไปจากเกมเยอะเกินไปอันนี้คือจุดอ่อนที่ผมมองว่า เป็นอย่างเดียวความสม่ำเสมอของอิซัคและอาการบาดเจ็บท่านผู้ชมคิดเหมือนผมกดตองเก้ามาแล้วกันผมว่า ความสม่ำเสมอของเขาไม่ใช่ว่าเกมดีดีดีแล้วก็แย่แล้วก็แย่แล้วก็ดีแล้วก็แย่นะแต่มันเป็นเกมเดียวกันอ่ะ มันยิงประตูได้แล้วและเล่นดีด้วยอันตรายมีโอกาสยิงไปก่อนครั้งหนึ่งยิงไม่เข้าแต่อันตรายแล้วขู่คู่ต่อสู้ไปแล้วหลังจากนั้นมาได้จังหวะอีกครั้งหนึ่งเกือบไปถากเสาไปนิดเดียวหลังจากนั้นมาครั้งที่สามได้ประตูเลย แล้วมันหายไปเลยจนกลับมาอีกทีนาทีเจ็ดห้าหรือบางทีแม่งหายไปทั้งเกมเลย ผมว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ต้องคำนึงถึง แล้วก็บางเกมอิซัคเหมือนเดินหาจังหวะบางทีมันเหมือนแบบได้ feel sulking เหมือนอเนลกานึกออกว่าเหมือนแบบ สติไม่อยู่กับเกมอ่ะ แต่บางเกมเทพคือเทพเลย ผมก็มองว่าถ้าลิเวอร์พูลดึงมา ผมว่าด้วย mindset ของอาร์เน สล็อตที่เป็นโค้ชที่ดึงความสามารถของนักเตะออกมาได้ดี ดึงความตั้งใจสมาธิของนักเตะออกมาได้ดีท่านผู้ชมรู้สึกผมไปกดห้ามา ผมว่าก็เหมาะกับการเอาอิซัคมา แต่ถามว่าจะดีไหม ผมว่าดีนะ เพราะว่าผมว่าอิซัคเนี่ยลิงก์กันกับปีกของลิเวอร์พูลได้ แล้วก็เก็บบอลได้ แล้วก็ยังใช้ทักษะเรียกหาฟาวล์ทำหน้าที่คล้ายเฟอร์มิโนในบางจังหวะไม่แต่ไม่ได้เล่นเป็น false nine นะ เป็นกองหน้าแหละ แต่ที่ลงมาทำหน้าที่อื่นที่ลิเวอร์พูลก็ต้องใช้ในรูปเกมของอาร์เน สล็อตเหมือนกันได้ มันไม่ใช่เป็นกองหน้าอย่างเดียว มันก็ลิงก์ได้ สิ่งที่นุนเยสทำดีในบางช่วง นุนเยสลงมาช่วยเกมรับดี อันนี้ต้องชม ไม่รู้ว่าอิซัคจะเอาลงมาช่วยเกมรับแบบนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรื่องจังหวะที่ลงมา drop ลงมาช่วยลิงก์กันกับเพื่อนแล้วค่อยวิ่งเข้าทำดีไหม ก็ทำได้ แต่ก็เป็นกองหน้าเป็นหลัก ผมผมมองว่าถ้าเอาอิซัคมาก็ก็ดี แล้วที่สำคัญที่ผมว่าได้เปรียบเอกิติเก้คือเขาไม่ได้เล่นลีกอื่น เขาเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว มันการปรับตัวในลีกเดียวกันน่ะ เจอคู่แข่งที่ฤดูกาลที่แล้วคุณก็เจออ่ะ มันยังไม่ต้องปรับตัวเรื่อง culture shock ไม่ต้องปรับตัวเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษ ไม่ต้องปรับตัวเรื่องอากาศ ไม่ต้องปรับตัวเรื่องหาเพื่อนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอ่ะมันไม่ต้องปรับแล้วก็การแข่งขันวิธีการเล่นบอล tempo ของอังกฤษชินไปแล้วนะ ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดี หลายคนบางทีผมพูดเรื่องแบบว่าพี่ย้ายมาอังกฤษมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทุกคนอยากไปอังกฤษอยากไปเที่ยวอังกฤษพอไปเที่ยวอังกฤษรู้สึกสนุกผมบอกได้เลยนะ ผมอยู่มาสี่ปีอ่ะเชื่อผมเถอะบางครั้งบางคราวแม่งซึมเศร้าจริงนะเว้ยถึงมีเพื่อนถึงมีอะไรก็ตามด้วยอากาศด้วยหลาย ๆ อย่างอ่ะผมว่าคนบางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้นะครับเพราะมันต้องมีการปรับตัวตรงนี้อีกต่างหากด้วย แล้วก็เข้ามาเล่นในลีกที่ tempo ไม่ได้เหมือนลีกอื่นนะผมว่ามันก็ได้เปรียบตรงนี้อิซัคนะผมว่าเป็นทางเลือกที่ดี ผมไม่ได้คิดว่าอิซัคไม่ดีเลย ผมว่าเป็นทางเลือกที่ดี ติดแค่บางอย่างที่ผมเพิ่งพูดกับท่านผู้ชมไปนะครับ ก็ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนผมกดเก้าถ้าคิดไม่เหมือนกัน ก็กดหนึ่งแล้วบอกด้วยว่าตรงไหนที่ท่านผู้ชมคิดต่างนะครับ แล้วก็มาคนสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าผมพูดไปตอนนู้น น่าจะประมาณเดือนกว่าๆแล้ว พูดตอนที่ผมทำคลิปฟลอเรียนเวียสอะผมว่า Mateta เหมาะ เพราะอะไรผมถึงคิดว่า Mateta เหมาะ ไม่มีใครพูดถึง Mateta นะ ไม่มีข่าวกับลิเวอร์พูลเลยนะ จนมาตอนนี้อิซัคอะลิเวอร์พูลยื่นไปตอนแรกอะนิวคาสเซิลปฏิเสธเลย เขาว่ากันว่าอิซัคน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน มีบางข่าวบอก หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ผมว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านอะผมว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลซื้อเยอะแล้วนะ แพงแล้วนะ เยอร์เกนคล็อปงอนนะ ไอ้เหี้ยยุคเยอร์เกนคล็อปไอ้สัตว์ท่านผู้ชมคิดว่าเยอร์เกนคล็อปคิดบ้างป่ะไอ้เหี้ยทีตอนกูอยู่ไอ้สัตว์งกกันชิบหายกว่าจะซื้อให้กูทีกูไปเสร็จปั๊บนี่มึงพ่อบุญทุ่มชิบหายเลยเว้ย นิวคาสเซิลมันต้องการร้อยห้าสิบล้านเพราะมันไม่อยากปล่อยมันไม่ต้องการเงินขนาดนั้นแต่ผมยังมองว่าถ้า maximum อ่ะแม่งคือร้อยยี่สิบอ่ะแพงนะเว้ยเอออ่ะแต่นั่นแหละแต่ผมมองว่า Mateta มันเหมาะตรงไหนรู้ป่ะอย่างแรกเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วบอลสไตล์ของพาเลซเล่นอ่ะท่านผู้ชมลองคิดดูนะเขาเป็นนักเตะที่ไม่ได้เล่นอยู่กับทีมที่ไม่ได้เป็นทีมใหญ่อ่ะแล้วเขาเล่นไม่ได้เป็นตัวซุปตาส่วนมากนักเตะที่อยู่ในทีมเล็กและย้ายไปทีมใหญ่มันจะเป็นไอ้ซุปตาของทีมและย้ายใช่ป่ะ Mateta มันไม่ได้เป็นซุปตาของทีม Mateta มันเล่นตามรูปเกมมันเป็นกองหน้าที่โฮอัพบอลดีมากสิ่งที่ลิเวอร์พูลขาดลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ผมบอกเลยนะซาร่าอยู่ต่อแล้วคุณยังมีกักโปหลุยดีอาร์ตมีโอกาสย้ายก็ลองมาดูกันว่าท้ายสุดแต่ผมยังบอกเลยว่าลิเวอร์พูลน่าจะเล่นด้วยปีกการเปลี่ยนที่คุณจะเล่นมาจากที่คุณชินกับการเล่นปีก attacking ปีกสองตัวแล้วคุณจะเปลี่ยนมาเล่นหน้าเป้าเป็นหลักอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆอ่ะมันเปลี่ยนผมว่าลิเวอร์พูลอ่ะหลายคนมองคิดมองว่าพอหลังจากยุคซาร่าไปเผลอๆแม่งกลายเป็นหน้าเป้าเป็นหลักเลยแต่ผมยังไม่มองงั้นนะในมุมมองผมเฉยนะไม่ได้หมายว่าท่านผู้ชมผิดมันคืออนาคตเราไม่รู้หรอกแต่ในมุมมองผมผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเล่นเน้นปีกทำประตูเป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะเอากองหน้ามาคนหนึ่งที่จะมาทำประตูให้คุณเป็นหลักอ่ะมันจะกลายเป็นว่าทุกคนเป็นหน้าที่ทำประตูหมดถามว่ามันจะยิงประตูเยอะขึ้นไหมไม่มันจะยิงประตูได้เท่าเดิมแต่เฉลี่ยกันไปสามตัวผมว่าลิเวอร์พูลเน้นลุกทางปีกดีแล้วเพราะบอลยุคนี้มันเหมาะกับการเล่นยุคลุกทางปีกถ้าผู้ชมสังเกตดิใครเล่นเป็นกองหน้าเป้านอกจากว่าคุณแม่งมีแบบกองกลางที่ดีมากและกองหน้าเก่งมากนะเว้ยคุณถึงจะหาความสม่ำเสมอในการปั้นกองหน้าและกองหน้ายิงได้สม่ำเสมอมากทุกวันนี้ปีกแม่งอันตรายทุกเกือบทุกทีมเลยมันยากนะเว้ยขนาดฮาแลนด์น่ะบางช่วงยังแบบหายไปยังไม่ได้มีโอกาสยิงประตูสักครั้งเลยแต่ว่าบางเกมมันก็ยิงเยอะเพราะนั่นมันระดับนั้นแล้วอะเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยวินิซิอุสเอ็มบัปเป้ต้องออกไปทางปีกเลยบางทีอะหลายทีมอย่างเนี้ยเปเจก็เหมือนกันคือเน้นทางปีกถ้าคุณมีกองกลางตัวรุกที่ทำประตูได้คุณมีกองหน้าที่ทำประตูได้ผมว่ามันก็เล่นได้แต่ผมว่าบอลยุคนี้มันเอื้ออำนวยในการเล่นปีกมากขึ้นผมก็เลยคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเล่นทำประตูจากทางปีกได้อีกหลายปีอ่ะนึกออกป่ะน่าจะเล่นแบบนี้ไปอีกสักหลายอีกหลายปีอยู่อ่ะสองสามสี่ปีอ่ะคราวนี้ Mateta ที่ผมมองว่าเหมาะนะหนึ่งคือเขาโฮอัพบอลเก่งมากเขามีสรีระสรีระร่างกายที่แข็งแกร่งโคตรๆตันกับฟันไดนี่ได้เลยสบายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเก็บบอลเก่งเขาเก็บบอลเก่งยังไม่เท่าไหร่จังหวะเขาจ่ายอ่ะมันไม่ได้จ่ายแม่นหรืออะไรมันจังหวะที่จ่ายมันเป็นจังหวะที่ดี ที่เพื่อนเติมมาแล้วจ่ายอ่ะมันได้บอลเสร็จปั๊บมัน give and go มัน give ไปเสร็จปั๊บแล้ววิ่งเข้าไปในเขตโทษแล้วถ้าปีกเปิดมาให้มันมันก็เข้าทำได้ถ้าปีกไม่เปิดให้มันมันก็ยังวิ่งพากองหลังพาอะไรไปตามที่มันควรวิ่งอยู่แล้ววิ่งหลอกวิ่งอะไรมันวิ่งทุกครั้งมันไม่เป็นคนขี้เกียจต้องการบอลอย่างเดียวท่านผู้ชมสังเกต Mateta ไม่ได้แบบบ่นใครเลยมันเล่นไปตามนั้นทำหน้าที่ของมัน อันนั้นน่ะคือสิ่งที่ผมว่าลิเวอร์พูลขาด ปีที่แล้วลิเวอร์พูลขาดตัวแบบเนี้ยที่ช่วยลิงก์ให้ท่านผู้ชมลองคิดดูนะถ้าปีที่แล้วลิเวอร์พูลมีเฟอร์มิโน่นะ ท่านผู้ชมคิดว่าลิเวอร์พูลจะโหดกว่านี้ไหมเฟอร์มิโน่ตอน peak อะที่ปั้นให้กับปีกได้อีกอะ หลายเกมจะ unlock ได้ดีมากนะเกมเจอเปเจอะในแชมเปี้ยนลีกเนี่ย unlock ได้เลย เพราะฉะนั้นผมว่านั่นคืออย่างแรกที่ Mateta ดีอย่างที่สองคือมันไม่ได้ไปนั่งดึงความเด่นจากคนอื่นไม่ต้องมานั่งแบบมันทำหน้าที่มันไป Mateta สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะคือ มันไม่มันต้องทำประตูเยอะมันปั้นเพื่อนได้ hold up บอลให้ปีกดีแล้วปั้นเพื่อนจ่ายบอลให้เพื่อนได้ดีแต่ถ้าเพื่อนจ่ายมาแล้วบอลตกมาตรงตัวมันอ่ะมันทำได้มันไม่ค่อยมันคมในจังหวะที่มันมัน ควรคมอ่ะมันผมบอกนะ Mateta ย้ายมาลิเวอร์พูลนะทำหน้าที่โฮอัพบอลแล้วออกทางปีกนะแล้วตัวเองเป็นตัวดึงประกบบ้างหาทำประตูจาก corner จาก set piece บ้างแล้วก็ถ้าเพื่อนแบบจ่ายมาเข้าทางก็ถือว่าทำประตูนะผมว่าปีนึงประมาณสิบกว่าลูกแค่นี้พอ แต่มันมีตัวแบบนี้อยู่ผมว่าช่วยลิเวอร์พูลได้เยอะมากในบางเกมที่ซาร่าไปไม่ เล่นฟอร์มไม่ค่อยดี กองหลังแม่งซ้อนดีกักโป ตัวแทนหลุยดีอาร์หรือหลุยดีอาร์ถ้าไม่ได้ไปก็ ทำทำไม่ออกอ่ะเล่นไม่ออกอ่ะ มี Mateta มันช่วย unlock ได้มันเพิ่มมิติอันที่สำคัญมากให้กับลิเวอร์พูล และราคามันไม่ได้แรงมากผสมกับว่ามันไม่ได้เป็นคนที่เข้ามามีอีโก้มันเป็นคนที่เข้ามาเป็น squad player ให้กับอาร์เน สล็อตผมว่าจุดเนี้ย มันอาจจะไม่ได้หวือหวาคนไม่อยากไม่ได้ happy อ่ะกับการดึงตัวอย่างเงี้ยคนมันก็ มันก็อยากได้ star star name อ่ะเข้าใจป่ะท่านผู้ชมจะตื่นเต้นกับการเอาเซสโก้มามากกว่า Mateta ไหมกดเก้าท่านผู้ชมตื่นเต้นกับการเอาอิซักมามากกว่า Mateta ไหมกดแปด ถูกป่ะกดเก้ามาเหมือนกันได้กดแปดแล้วเก้ามาก็ได้ มันตื่นเต้นกว่าเพราะมันคือ star name แจ็คสันยาเลยเชื่อผม แต่ Mateta ผมว่ามันเหมาะสมกับสไตล์การเล่นที่สุดเชื่อผม ผมว่าคนนี้เหมาะละถ้าลิเวอร์พูลจะดึงมาเนี่ยตอนเนี้ยอิซักอ่ะนิวคาสเซิลไม่ขายตั้งราคาเหมือน ตั้งให้เขาไม่เอาอ่ะ แล้วก็ Ekitike ถ้าคุยสองอันนี้เราไม่ work เห็นเขาว่ากันว่าจะมานั่งเอา Mateta ซึ่งผมมองว่าถ้าเป็นผมนะผมลุ้นให้สองดีลนี้ไม่ work แล้วไปเอา Mateta แต่ถ้าได้อิซักมาผมก็ยังมองว่าเหมาะสมกับกว่าเอกิติเก้ ไม่รู้ถ้าลองคุยไปไม่ค่อยลงตัว แล้วอาจจะไปมองดูเซสโก้ก็ได้นะครับจริงๆผมมองว่าเซสโก้เหมาะแต่มันไม่ได้มีข่าวกับเซสโก้ที่มีมูลขนาดนั้นผมก็เลยคิดว่า เซสโก้เหมาะนะ ผมว่าเซสโก้เหมาะกับพรีเมียร์ลีกเหี้ยๆเลยอะผมว่าเป็นเผลอๆนะ เป็นตัวเอาไว้สู้กับฮาแลนด์ได้เลยอะเซสโก้นี่ของดีนะเว้ยผมชอบเซสโก้มากๆเลย Mateta เป็นดีลที่ผมว่าฉลาดที่สุดแล้วกัน Mateta what you mean by your phone or something you boss me ผมไม่เข้าใจนาซี่ลิเวอร์พูลท่านผู้ชมใครอ่านแล้วเข้าใจช่วยแปลให้ผมฟังหน่อยดิ Mateta what you mean by your phone or something you boss me หรือว่ามันตีสามแล้ววะ สมองกูช้าป่ะแต่กูไม่เข้าใจจริงว่ะ มันเป็นคำถามหรือเปล่าวะ Mateta what you mean by your phone or something แต่มันไม่มีเครื่องหมายหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ Mateta ผมไม่รู้ว่ะช่วยบอกผมหน่อยแล้วกัน ผมแฟนผีก็ชอบ Mateta ใช่ ผมว่า Mateta เหมาะนะกับอาร์เซนอลเหมาะกับลิเวอร์พูลจะเหมาะกับแมนยูไหมผมว่าผมพูดไม่ได้เต็มปากเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าปีกของแมนยูตัวจริงปีหน้าจะเป็นใคร ถ้ารู้ปีกแล้วอ่ะผมถึงจะบอกได้ อืม แต่ผมว่าผมว่าเหมาะมากเลยเว้ยบางทีอ่ะผมก็เป็นคนคิดเหมือนท่านผู้ชมแหละ เราก็อยากได้สตาร์เนย์มาร์เพราะมันรู้สึกปลอดภัยกว่าไง ดึงสตาร์เนย์มาร์ดึงคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว อย่างน้อยกูได้รู้สึกว่ากูอยากซื้อเสื้อ กูได้รู้สึกว่านี่มันระดับโลกกว่าคนอื่นเงี้ย แต่บางครั้งบางคราวได้คนที่มันดูเหมือนไม่ได้ดีขนาดนั้นมามันโอเคนะ เอาผมยกตัวอย่างแล้วกัน ผมเคยโดนแฟนลิเวอร์พูลด่าเยอะมากนะ ตอนที่ผมบอกว่าโมซาร่ามาลิเวอร์พูลแล้วจะเก่งมาก เพราะว่าโมซาร่าย้ายมาจากโรม่า ตอนอยู่โรม่าไม่ได้คมมาก คล้ายๆกับแซวินโญ่อะมีโอกาสหลุดๆเข้าไปยิงทิ้งยิงขว้างบ้าง แต่ก็ทำประตูได้เรื่อยๆอ่ะ แต่ไม่ได้ดูเด่นขนาดนั้นอ่ะโหหลายคนแม่งบอกผมเลยว่าโหพี่แม่งอย่าไปโหเฮียซาร่าเนี่ยนะ ไอ้สัตว์อยู่เชลซีมาไม่เห็นจะเก่งเลยเฮียพอย้ายมาอยู่ลีกอิตาลีลีกมันอ่อนกว่า ก็เลยยิงได้ลีกอิตาลียังดูไม่เป็นตัวเด่นเลยเฮียมาลิเวอร์พูลจะขนาดไหนท้ายสุดเป็นยังไงตำนานสโมสรไปเลย บางครั้งเราไม่ต้องดูสตาร์ขนาดนั้นหรอก เอาให้แบบ ใช้งานได้ดูจากคุณสมบัติมันอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ดูจากคุณสมบัติแล้วผมว่าเหมาะสมกับลิเวอร์พูลสุด ยกตัวอย่างนูนเยสมีแต่คนอยากได้พอมาเสร็จปั๊บแม่งไม่ได้ปังอย่างที่คิดอะใช่ป่ะล่ะเอออย่าเสี่ยงกับอะไรอย่างที่มันเสี่ยงเกินไปดีกว่า อย่างที่ผมย้ำอีกครั้งนะ Ekitike ย้ายมาอาจจะเทพก็ได้ แต่มันเสี่ยง อิซัคปลอดภัยกว่าแต่แพงก็เสี่ยงเหมือนกัน มันเสี่ยงคนละแบบ Mateta ผมว่า work สุดวลาวิดอ่ะผมว่าไม่เหมาะ เพราะวลาวิดเป็นกองหน้าที่ต้องการที่จะทำประตูเป็นหลัก ไม่ต้องการให้ปีกทำประตูวลาวิดต้องการขอบอลตลอดอยากได้บอลตลอดทุกคนต้องปั้นเขา มันเป็นกองหน้าเบอร์เก้าที่ทุกคนต้องปั้น หากินเองก็ยาก เพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูลยังไม่พร้อมที่จะเปิดบอลหาจังหวะดีๆให้กับเขานะ แล้วปีกเป็นตัวเปิดตัวจ่ายบอลให้นะ ผมว่าอย่าเลย เชื่อผมนะครับถึงแม้จะเซ็นฟรีได้ด้วยนะ เพราะยูเว่เหมือนจะไม่เอาค่าตัวละห้าล้านสิบล้านยูโรอ่ะอย่างเงี้ย โรดิโก้มันดีอยู่แล้วโรดิโก้มันถูกสร้างมาให้เป็นนักบอลอาชีพเลยนะเว้ย ร่างกายอ่ะขอบคุณนะครับคุณพีทสำหรับ member นะครับบอกว่า ลิเวอร์มีข่าวกองหลังโจวานนี่ลีโอนี่ดูดีนะครับดูดีครับลีโอนี่เป็นกองหน้าดาวรุ่งของอิตาลีที่ดี ถ้าฟังดูแค่นี้แน่นอนมันฟังดูดีมากแต่บอลแต่บอลอิตาลีกองหลังยุคนี้ไม่ได้ดีขนาดนั้นลีโอนี่อ่ะถ้ามา ผมว่าลิเวอร์พูลต้องปล่อยยืมตัวไปก่อนเอามาใช้เนี่ยต้องให้เขาได้เล่นหน่อยเพราะว่ามันเป็นการ พัฒนาของเขาอยู่อ่ะ ผมว่า เสี่ยงและที่สำคัญคืออะไรป่ะ ท่านผู้ชมบอกผมหน่อยว่าก็นักเตะอิตาลีครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลดึงมาคนไหนดีบ้าง ถูกไหมอันเดรียดอสเซนนาก็ไม่ work อากิยานี่ซื้อมาก็เจ็บโดนย้อมแมวเคียซ่ามาก็ยังไม่ไปลง บาโลมาก็กระโปก แฮร์รี่เคนยังไหวไหมไหวครับแฮร์รี่เคนยังไหวผมบอกเลยนะที่ผมพูด Mateta เพราะผมรู้ว่าเคนอ่ะแทบจะเป็นไปไม่ได้ไง เพราะฉะนั้น ผมผมเคยพูดไปแล้วว่าแฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าในอุดมคติของลิเวอร์พูลเลยเหมาะกับลิเวอร์พูลที่สุดแล้วสไตล์การเล่นของแฮร์รี่เคน number one เลย แบบนี้เลยแต่หนึ่งคือแก่แล้วลิเวอร์พูลก็ไม่อยากจะดึงมาใช่ไหมสองคือการดึงมามันก็ยากคือมัน มันเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องพูดถึงจุดนี้แต่ถามว่าแฮร์รี่เคนถ้าด้วยคุณสมบัติผมว่าเหมาะที่สุดแล้วนะครับ นั่นแหละผมเชียร์ Mateta ได้อิซักมา ถือว่าดี เอเอเคทีเก้เสี่ยงไปหน่อยแต่ ถ้าได้มาก็โอเคแต่ผมว่าเสี่ยงไปนิดนึงนะนั่นแหละครับขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับวันนี้สนุกกันไหมก็กดหกห้าบอกผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเดี๋ยวผมกลับบ้านไปพักแล้วนะครับวันนี้เพิ่งไปตีกอล์ฟมา เหนื่อยมาก ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยแต่วันนี้ผมตีโอเคมากนะเว้ย หลุมสุดท้ายผมตีสามร้อยยี่สิบหลา ขอบคุณครับสวัสดีครับ